ขุดมันถมเง่า เห็ดเท่าจงไว้ ไม้ตายทำฟืน ป่ายืนคนยัง ชะตาชีวิตของป่าโนนใหญ่วันนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไรครับ วันนี้นายกสุวรรณโสดานะครับนำทีมป้องกันอีเซและคณะนะครับเดินสำรวจป่านะครับในพื้นที่ป่าชุมชนโนนใหญ่นะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ สิ่งที่ต้องตกตะลึงเมื่อเข้ามาก็คือตอพยุงเก่าๆนะครับถูกขุดโค่นไปหมดเลยนะครับเนี่ยตอเนี้ยนะครับก็ถูกมอดไม้นะครับเตรียมที่จะขุดตอนะครับหลังจากที่ตัดต้นไปแล้วหลายปี นั่นหมายความว่าเป็นกระบวนการขุดรากถอนโคนนะครับซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เองและคณะเองก็ต่างก็งวยงงมึนกับกระบวนการเหล่านี้นะครับซึ่งดูร่องรอยแล้วเนี่ยนะครับก็คงมีความพยายามแล้วก็ขุดไปแล้วนะครับหลายต้นนะครับหลายตอแต่ก็น่าแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการพูดคุยแจ้งข่าวอะไรกันเลยนะครับในพื้นที่นะครับจากนั้นเราได้เดินต่อไปอีกครับเพื่อที่จะไปยังจุดต้นเป้าหมายนะครับที่เคยล้อมเอาไว้นะครับโดยใช้เหล็กนะครับหลายท่อนนะครับครอบเหล็กนะครับนำไปครอบกับต้นพยุงครับนี่ไงครับถึงแล้วต้นพยุงต้นนี้เราครอบมาหลายปีมากครับนะมาตั้งแต่ต้นที่ยังอยู่ดูดีๆนะครับตอนนี้ทางทีมงานนายกสุวรรณโสดานะครับก็มาตรวจดูก็พบว่าร่องรอยก็มีพยายามเห็นว่ามีการพยายามที่จะขุดนะครับแล้วก็ปลอกเหล็กที่หุ้มไว้ก็ถูกกระแทกนะครับหมายความว่าถูกเคาะเพื่อที่จะอลองดูแล้วว่าจะหาวิธีการเอาอย่างไรนะครับขณะที่ปลายยอดนะครับก็ถูกตัดไปแล้วนะครับนะขึ้นไปตัดทั้งสองกิ่งสองกิ่งไปเลยนะครับก็เป็นความพยายามของจอมโจรแต่เราเองก็ไม่รู้จะต้องทำอย่างไรก็ได้ทำเท่าสุดวิธีที่พึงกระทำได้นะครับนะนี่คือเรื่องราวนะครับที่เราพยายามอนุรักษ์ไม้พยุงไว้นะครับลำพังเพียงชาวบ้านนะครับคงจะไม่มีปัญญานะครับที่จะขนไม้นะครับตัดไม้ลงไปได้นะครับนอกจากนะครับมีสิ่งอื่นใดภายนอกนะครับที่มาสร้างแรงจูงใจแล้วครับก็สร้างความแตกสามัคคีขึ้นในพื้นที่ พะยูงโนนใหญ่เราจะจบอย่างไรก็ไม่มีใครรู้ชะตากรรมได้ นะครับสิ่งเหล่านี้ นะครับไม่รู้จะฝากผีฝากไฟไข้ไว้กับใครนะครับขณะพะยูงต้นนี้ก็รอวันที่จะถูกลักลอบเหมือนกับตอที่เห็นอยู่นี่นะครับ หลายตอหลายสิบตอหลายร้อยตอ นะครับ เราเคยเข้มแข็งแต่มาวันนี้เราอ่อนแอเพราะถูกกระทำ ตอไม้นะครับที่กำลังแตกต้นอ่อนๆอยู่พะยูงก็อยากจะเกิดเขาก็อยากมีชีวิตเหมือนกันแต่เกิดไม่ได้ นะครับเพราะมีความอยากความโลภ นะครับซึ่งมองดูแล้วก็ไม่ใช่ไกลขนาดไหน หมายถึงคนนะครับหมายถึงคน รู้แต่ทำอะไรไม่ได้รู้แต่กฎหมายเอาผิดไม่ได้ นะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องบ่มเพาะ นะครับความยิ่งใหญ่ความอลังการโดยมีนะครับคนถือท้าย นะครับ นะ และที่เกี่ยวข้องที่สุดก็คือเรื่องของยาบ้านะครับซึ่งหน่วยงานของรัฐจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า นะครับ นี่คือแหล่งนะครับ ที่มานะครับของยาบ้านะครับแล้วก็ทำให้เกิดความคึกคะนองนะครับที่จะกล้ามาทำในสิ่งเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นว่าบ้านเมือง ที่เราเขียนกฎหมายไว้ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไร นะครับ ถ้าเราต่างคนต่างนิ่งดูดาย นะครับหน่วยงานของรัฐ นะครับเขียนแต่กฎหมายใส่คัมภีร์ นะครับแล้วก็ไม่มีการที่จะเอาจริงเอาจังนะครับไม่เพียงแต่ไม้พะยูงครับต่อไปทรัพย์สมบัติของบ้านเมือง นะครับเราก็จะถูก ศรีธนญชัยนะครับมาตีแตก นะมาแย่งเอานะครับโดย การ สมรู้ร่วมคิด นะครับ กันหรือเปล่าในอนาคตนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราจะบอกเด็กว่าอนุรักษ์อนุรักษ์อนุรักษ์ในหลักสูตรเฉยๆก็คงน่าอายนะครับ เพราะนั้นในพื้นป่าของเราที่เคยเขียวขจี นะครับดูตอนนี้ จะทำอย่างไรต่อไปครับท่านนายก
มาเห็นภาพวันนี้นะครับ จากที่เคยสลดใจ ในเรื่องของการลักลอบตัดไม้ แล้วก็ ทำใจอยู่ ระยะหนึ่ง วันนี้เดินเข้ามามาดู ร่องรอยที่ ทีมงานได้ช่วยกันปกป้องรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขุดหลุมเพาะ เพื่อป้องกันการขนย้ายนะครับ แล้วก็การลักลอบตัดนะครับ แต่มาเที่ยวนี้นี่ ต้นที่เคยรักษาไว้มันหายไปแล้ว แต่ที่เห็นจริงๆวันนี้นี่ก็คือเรื่องของร่องรอยของการขุด เขาจะขุดเอาราก เอาโคน ปฏิบัติการถอนรากถอนโคน ของมนุษย์ แมกไม้ทั้งหลายแหล่นะครับ กำลังจะเกิดขึ้น เห็นแล้วก็ยิ่งสลดใจ
โอ้พอพริกพอเกลือบางเทื่อมันก็คือทรงแม่นอยู่ไสล่ะ เออบางเทื่อ คือว่าเท่านั้นแหละ คือ อันธรรมดาไผก็เว้ากับไผเขาก็บ่อยากเชื่อดอกเนาะ
ครับ
เออ
อืม
ซอยที่ได้ตอนนั้น เดี๋ยวนี้มันในในในบ่อนวัดแต่หลุมเฮายังกี่ต้นน่ะ
นั่นละไปแง่งหนึ่ง
พุทธตอม
นำอีก เออ ก็ถามที่จะได้แหละ ถึงระหว่างมัน <laughs> ถึงระหว่างมันมัน สิว่าจะได้เนาะหมู่เฮาเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้เลยเพราะว่าสู้เขาบ่ได้เวลาหมู่เฮาคุยเรื่องนี้คนซุมเขาคุยเรื่องนั้นนี่เขาก็บ่ปาก
อืม
แต่เวลาอย่างหันหลังให้กัน มันเขาบัดไปเอา อืม ฮู้โตได้มันก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้